Chaichanaครับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีทำ ข้าวโพดป๊อปคอร์นนะครับโดยใช้ตู้เล็ก8 ออนซ์นะครับอันนี้ก็ลอง warm ไป2หม้อแล้วครับอันนี้หม้อนี้จะเป็นหม้อที่ให้คุณลูกค้าได้ชมนะฮะขั้นแรกนะครับผม มันมีไฟนะฮะเปิดไฟ power ตัวนี้คือไฟตัวนี้ที่เห็นจะมีระบบอุ่นร้อนอยู่ข้างล่างเป็นท่อความร้อนนะครับ ข้าวโพดที่อยู่ในนี้จะไม่มีคำว่าเย็นนะคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยทำให้เต็มตู้ได้เลยเวลาขายก็ตักใส่ตักใส่เลยนะฮะ อันนี้เราจะเริ่มนะเริ่มก็คือเราจะยกฝาขึ้นก่อน ฝาเนี่ยจะมีแม่เหล็กอยู่ข้างบนไว้ดูดฝาไม่ให้ลงมานะฮะ ขั้นตอนแรกเลยนะฮะง่ายนิดเดียวซื้อเนยมานะครับ1 กิโลเขาขายแพ็คละ1 โล แล้วก็ใส่พอประมาณนะครับผม ร้อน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  เห็นไหมควันขึ้นเลยฮะ
ยังไม่ได้เปิดฮีทเลย
หม้อมันร้อนอยู่แล้วนะฮะผมเปิดที่เข้าไปอีก
ความร้อนจัดการ
ดูแลเนยละลายแล้วใส่ข้าวโพดลงไปเลยนะครับผม
เดี๋ยวถุงเปื่อยพอแล้ว
ดูนะฮะใส่ข้าวโพดไปแล้วกะพอประมาณนะครับปิดฝาลงครับผมเปิดโรตารี่ให้มันหมุนนะฮะให้มันทวน นะฮะแล้วลูกค้ารอไม่ต้องทำอะไรครับแค่นี้ครับแล้วก็รอหลังจากที่สุกแล้วเนี่ยตัวข้าวโพดที่บานออกอย่างเงี้ยมันจะดันฝาขึ้นมานั่นคือโอเคแล้วเดี๋ยวคุณลูกค้าลองดูนะว่า เวลาที่เม็ดข้าวโพดมันแตกเป็นบานแบบนี้นะฮะมันจะดันฝาตัวนี้ขึ้นมาเลย คุณลูกค้าก็เป็นอันรู้กันว่า
รอดันสักพักหนึ่งค่อยเท
เม็ดข้าวโพดมันแตกแล้ว ให้มันดันขึ้นมาสักพักมันค่อยเทนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่ว่าสะสมความร้อนก็คือว่าให้เม็ดข้าวโพดเล็กๆเนี่ย มันได้คลุกกับเนย นะฮะส่วนเราจะ ต้องการสูตรอื่นเค็มหวานแล้วก็เติมมาตามชอบใจนะครับแต่นี่ทำแบบเค็มให้ดูก่อนแบบหวานนี่เราไม่ได้ทำครับไม่ได้ซื้ออุปกรณ์มานะเอาแบบง่ายเขาว่านะฮะตอนนี้ข้าวโพดเริ่มเงียบแล้วเดี๋ยวมันจะดีดพอจะเริ่มสุกมันจะดังปึ้งปึ้งขึ้นมาเลยนะฮะเหมือนยิงปืนปึ้งปึ้งขึ้นมาชนฝาเลย นะครับ คุณลูกค้าจะได้ยินเสียง พอเริ่มเดินมันจะดันแล้วฮะได้ยินเสียงนะฮะเนี่ยเสียงมันจะเริ่มดันเหมือนยิงปืนนะครับผม เม็ดมาเริ่มแตกมันก็จะดันขึ้นมา เนี่ยเริ่มแล้วฮะเอาละฮะได้ยินไหมจะถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะมีควันพวยพุ่งออกมาไม่ต้องตกใจควันก็คือเนยนะฮะเนยพอโดนความร้อนก็จะมีควันขึ้นมาไม่ต้องตกใจครับไม่มีปัญหา นี่นะฮะควันเริ่มขึ้นเลยนะฮะเริ่มเสียงข้าวโพดเริ่มถี่แล้วฝาเริ่มขยับเห็นไหมฝาเริ่มขยับแล้วนะฮะ ดูนะฮะนี่นะฮะข้าวโพดดันมาแล้วเห็นไหมครับ นี่นะง่ายดายเลยเนี่ยฮะเนี่ยมันดันออกมาแล้วนะฮะหล่นมาเรื่อยๆเลยรออีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะดัน พอมันเริ่มนี่แล้วครับผม เราก็เอาฝาเนี่ยขึ้นไปก่อนนะฮะ นี่นะฮะเห็นไหมครับเอาถ่ายรูปไปเห็นจะๆเลยนี่อุ้ยต้องเอาลงแล้วครับเดี๋ยวมันกระเด็นเทนะฮะ
เทแล้วเทเลย โอเค
นี่นะครับผมแล้วก็ปิดฮีตเตอร์ก่อนปิดความร้อนก่อน
เดี๋ยว เทให้หมดหม้อ
ร้อนนะก๊อฟนะร้อนร้อนร้อน
อืม
โอเคเนี่ยฮะควันผุยพุ่งเลย สวยงามครับเห็นไหมฮะเม็ดข้าวโพดที่แตกแล้วสวยงามมากเลย
นี่ ทำครั้งที่สาม นิดเดียวเองใช้ข้าวโพดนิดเดียวเอง
นี่เป็นครั้งที่3นี่ ข้าวโพดที่ซื้อมาเนี่ยนะฮะ
นี่กิโล
1 กิโลกรัม
ทำใช้ไปแค่นี้ได้แค่นี้
นะฮะ45 บาท เนี่ยใช้ไป3หม้อเลยยังเหลือแค่เนี้ย โอ้โหแล้วขายไม่รู้จะกำไรเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็ให้คุณลูกค้าได้
กำไรท่วม
รู้จักกับตู้ป๊อปคอร์นของเรานะฮะนี่อย่าลืมยังไม่ได้ปิดตัวหมุนนะฮะปิดตัวหมุนก่อน นะฮะเห็นความร้อนไหมฮะพวยพุ่งเลย
แล้วไฟเปิดก็คือฮีเตอร์ทำงาน
เนี่ยแล้วก็คือสมมุติว่าเรา เนี่ยตอนนี้ยังเปิด warmer อยู่นะฮะตัว warmer ทำงานอยู่ ก็คือว่าอากาศข้างนอกจะเย็นจะร้อนจะหนาวไม่ต้องกลัวข้างในจะอุ่นตลอดเวลานะครับตักขายลูกค้าซื้อไปรับประทานก็ไม่เย็นนะฮะเป็นตู้ warmer ในตัวนะครับผมเนี่ยสวยงามครับ เนี่ยคุณลูกค้าเห็นแล้วก็โอ้โหเป็นช่างเป็นอะไรที่มัน
ทำง่าย
ง่ายมากๆครับ ลงทุนน้อย นะฮะ1กิโลกรัม45 บาทเนย50 บาท1กิโลกรัม50 บาทเนี่ยครับผม ใช้ได้เป็น100หม้อนะครับผม ผมซื้อมา2อย่าง95 บาทนี่นะฮะ แต่ข้าวโพดเนี่ยถ้าคุณลูกค้าซื้อเยอะๆเป็นกระสอบเนี่ยจะถูกกว่านี้นะฮะอันนี้ซื้อปลีกมาแค่กิโลเดียว นะฮะถ้าซื้อเป็นกระสอบราคาจะถูกกว่านี้ นะครับผมอันนี้ก็ ฝากคุณลูกค้าพิจารณาไว้นะฮะตู้ป๊อปคอร์นตู้แดงเนี่ยนะฮะสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรขึ้นอยู่หน้าเว็บครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ